ตอนนี้สองคนนี้กำลังคุยกันเรื่องอันนี้อยู่น้องท่านเอ้าเรื่องคอมเมนต์อยู่ ตาศักเครียดหรือเปล่าเห็นคอมเมนต์แล้ว
คั่ว บ่
เห็นคอมเมนต์เขาไม่ได้ว่าตาศักดิ์หรอกเขาชมแต่เขาว่าหนูนี่แหละ
ไม่
กล้วยใส่ใจก็คือจก
นั่นนะ
แค่นั้น
มันก็นั่น
ถ้ามีคอมเมนต์มาเชิงลบ
กินกาแฟนี่
ไม่ต้องไปเครียดเนาะ
เด้อเจมันมีกานะเจมีแต่กาดำ
เออ โอเค โอเคจังอัน
ข้อมูลเชิงลบก็แบบประมาณว่าเราอะไปหลอกลวงไอ้ศักดิ์เพื่อจะทำยอดวิวอะไรประมาณนี้
อ๋อ
แต่
แต่เรารู้ตัวเองว่าเราเป็นคนยังไง
แม่นครับ
อย่างที่ผมเคยบอกนั่นแหละทุกท่านว่า มาดามเนี่ย เท่าที่รู้จักเนี่ยไม่เอาเปรียบใครหรอก
ไม่เคยค่ะ
ไม่เอาเปรียบใครแน่นอน 100%
1,000,000% เลยก็ได้นะ
รับประกัน
เบิ่งไปแล้วคั่วกับเฮือนนี่บ่สมกันเด้
ฮะ
เฮือนหลังบางใหญ่คั่วบ่สมกับคั่ว
โอ้เฮือนหลังบางใหญ่ขั้ว
คั่วสมนี่บ่สมกันเลยนะบ่สมกับเฮือนนะ
คุณได้คั่วเขาอยู่คุณได้
จะได้พวก
แม่นบอกผมนึกว่าคั่วตัวนี้นะ
แมน
พูนขั้วนะแต่มันก็ผสมแม่นบ่
คั่วน่ะ
นี่ได้คั่วเลยเด้มื้อนี้
นั่นล่ะแม่นล่ะ
แต่บ่สมกับเฮือนนะเฮือนมันหลังงามใหญ่แต่ว่าคั่ว
โอ้
เงินใหญ่เนาะ
สมันนะ
เงินใหญ่เนาะ
เงินเนาะ
โอ้
ใส่ฟืนไง
บ้านสวยแต่ครัวไม่สวย
โอ้จะใส่พื้นบ่
แมน
เงินใหญ่เนาะเจ้า
เพราะว่าเราต้องประหยัดเนาะเศรษฐกิจมันไม่ด
ที่เช็ดีมือก็
ผ้าถุงตัวเองไง
ทั่วไปนะคะจะเช็ดตรงไหนก็ได้
เอาทุกคน โทรศัพท์เราอยู่ไหนอ่ะ
พานางไว้
อยู่ในตะกร้า
เก็บแต่โทรศัพท์เราเฮ้ย
อ่ะไม่มีอะไรนะท่าน พอได้จมแต่ละมือ
โอ้
ตาหนูก็นั่งรอนะท่าน
เจ๊ว่าเลยเจ๊บ่โมโหเจ๊ว่าไปซื่อๆนะคนบอก
ขวดนี่ก็เก็บไว้ขายทุกท่าน เก็บไว้ขายเก็บไว้จะจำหน่าย
นี่แก
แม่
โอ้นี่
ทีมงานเราก็นั่งรอแล้วรอเล่าเขาบอกว่าไม่เกิน10 โมงว่ะตอนนี้10
เป็นเนาะ
โมงกว่าแล้วได้เฮ็ดจะไดเนี่ย
พึ่ง
โทรนำเนาะ
อยู่จังไดบัดนี้
โทรนำซะก่อน
นี่มั้งนี่เป็น
จะได้เบิ่งนี่
ตะสักนะ
ทำแต่ความรัก
หามองนั่งเอาตามสบาย
เออไม่ยากหรอกนั่งนี่ก็ได้
พูนห่มไม้ก็มี
บ่ได้พิธีไปทันบ่ได้ดอกเพราะว่ามัน คนนะคน
คนคือเจ้า
คนอยู่กับดินกับ ดินกับดอนกับนี่
หลังจากที่ คุยกันนะก็มานั่งอยู่ข้างกันเหมือนเดิมนะทุกท่าน <laughs> โอ้ยมองนางมีผู้อื่นประอยากนะ
นั่งอยู่ใจก็ได้นั่งอยู่ใจก็ได้
นั่งห่างกันบ่ได้เนาะ
พุ่นอยู่พุ่นก็ได้พุ่นสองคนนะ มันจังไก่มูเนี่ยจังหน่อย
บ่ผู้นั่งในรถผู้ก็ได้พุ่น
เป็นบ่ มีการนั่งในรถ โอ้ยห่อนเนาะ
วันนี้เนี่ยต้อง เล่าให้ฟังก่อนทุกท่าน ฟังแบบละเอียดนะ วันนี้เนี่ยตาศักนะครับ ตาศักเนี่ยจะหว่านข้าวทำกล้า เออ
ลุงปิดเหรอ
มาดามบ่ไปบอก
ไป
ไปว่านให้เราหน่อยฮะ
โอ้ยว่าเลยก็ได้ครับ
เมื่อวานก็ไปให้กำลังใจก็ได้ตัว
เออ เดี๋ยวจะเล่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนที่มาดามยังไม่มาถึง เออ อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเด้อแบบละเอียดเด้อมาดาม วันนี้เนี่ย ตาศักเนี่ย มี plan ก็คือจะหว่านกล้า
อ๋อ
ซึ่งให้เขาไถให้เขาปั่นนาไว้แล้ว
อ๋อค่ะ
แล้วก็เหลือแต่ไปหว่านกล้า เตรียมทุกอย่างไว้แล้วว่าจะหว่านกล้า
เตรียมไปแล้ว
อ๋อ
แล้วบัดทีนี้
เข้าก็ไปแล้วเข้าก็เลย
แล้วบัดทีนี้กำลังว่าจะหว่านข้าว
กำลังว่าจะหว่านข้าว
ช่วงเช้า
ช่วงเช้า
เออ แล้วค่อยมาช่วยงานเรา
โอเค
เออ บัดทีนี้
กลับที่นี่
โทรไปเมื่อกี้
โอเค
โทรไปเมื่อกี้ก็เลยบอกว่า อันตาซัก เจ้าสิหว่านข้าวก่อนบ่เจ้าบ่มาอันซอยเวียกทางนี้ก่อนบ่วะก็เลยบอกเพิ่นก็เลยบอกโอ้เดี๋ยวมาดามสิมาเบิ่งอันสิมาทายอันหว่านกล้าวะผมบ่ได้ไปดอก
โอ้ยเจ๊
ผมก็เลยบอกว่า มาดามเพิ่นมานี่ได้เพิ่นบ่ได้ไปหาเจ้าได้เออกะซั่นค่อยไปพูดละซั่นน่ะค่อยบ่หว่านแล้ว
วันนี้อะไร
ข้างในอาจจะเติมจะหน่อยครับ
แน่ สั่งอะไรจะเติมจะได้
เติม
สั่ง
อาจารย์
จะหน่อย
ในเติมจังหน่อยแต่ว่ามันก็ประมาณนี้ละ
เนาะ
เออ
บัวแล้วผู้เร่งก็มีบัดนี้ผู้เร่ง
เออ แล้วบัดทีนี้ อันตาศักก็บอกว่า เดี๋ยวอันซอยงานแล้วแล้วก็จังกลับไปหว่านกล้าก็ได้ช่วงบ่าย
มากก็ได้แล้ว
เออ ผมก็เลยบอกว่างานเนี่ย
นะ
มัน
ใจอยู่เพิ่นบ่มาก
ก็เลยบอกอย่างซี่ อันเจ้าซอยงานนิดหน่อยแล้วก็ช่วงบ่ายเจ้าก็เมื่อก่อนก็ได้
อือหือ
เดี๋ยวซุมพวกข่อยก็เฮ็ดต่อเพราะว่ามันงานเนี่ยมันน่าสิเบิดมื้อ
อือหือ
มันเพราะเหล็กมันเยอะ มันน่าจะทั้งวัน ไปไปมามาเพิ่นบอกว่า ตอนแลงก็หว่านก็ได้ดอก มาดามก็อยู่นี่มืดมือได้ว่าซั่นเออตอนแลงเพิ่นละ ตอนแลงจังหว่านก็ได้แฮ่งดนแฮ่งดีเพิ่นว่าตอนแรกเพิ่นบอกว่า
เพราะว่า นี่บอก
บ่ทางในเติมออกกันเอง
เดี๋ยวสั่งในเติมมันว่า
บ่ตอนแรกเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นบอกว่า ปั่นเอาไว้แล้ว
มาดามเลยเจ้า
ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงหว่านเลยมันก็สิพอดีเพิ่นว่า บัดไปไปมามาอันมาดามก็อยู่นี่ตลอดได้วะโอ้ยแฮ่งดนแฮ่งดีว่ะตอนแลงเพิ่นละว่ะแฮ่งเออแฮ่งทิมไว้ดนแฮ่งคักว่าซั่น
ใส่ร้ายป้ายสีไอ้สัตว์หรือเปล่าใช่ไหมหรือว่าความจริง
<laughs>
บ่ได้ครับผมว่าเอาเหล็กลงแล้วผมจะไปวาน
ฮะ
เออแต่ว่ามันแล้วตอนแลงบ่ได้
บ่แรงก็ได้
อ๋อมันสิกัดไอ้บอกหนูบอกมันอะไรมันจะงับอ่ะ
มีหยังมันจะครับ
ก้ามันจะงับดินนะเนี่ยที่มันถอนหญ้าอ่ะคนถอนก็คือหนูนะต่อไปนะไอ้เออคนถอนกล้า
แม่นครับ
อ๋อ
อยู่นี่ไหน
จะไปถอนกล้าให้อายศักดิ์บ่
ผมก็ยังหึงบ่ได้แห้งคักครับเพราะว่ามันดินมันนอนน่ะเด้
ใช่ค่ะ อ๋อ เฮิงปันไหนกันฮักคัก
อืม แฮ่งคัก
ก็ได้
อ๋อ
เม็ดเขามันจะบ่ลงที่ดินพุ่น
อืม
มันสิอยู่
อ๋อ
ลบก็ง่าย
คันบ่อยากให้เม็ดข้าวมันลงดินเลย เทพื้น
โอ้ย
เทคอนกรีตแล้วหว่านกล้าบัดนี้
ประมาณนั้น
เออ
เข้าใจแล้ว
มันเศร้า
งั้นก็กลางคืนกับบ้านได้ตัว
กลางคืนโอ้ยแม่แต่เขา
มื้ออื่นบ่ได้เป็นบ่
บ่ได้บ่ได้ครับมื้ออื่นมันอันนั้นแล้ว
ตอนมื้อต้องเป็นมื้อนี้แลงส่ำใดก็ต้องได้หว่าน
เออ ยังบ่แลงหว่านได้ ยังบ่แลง
เออ
ประมาณ 4-5 โมงก็ได้
เออ 4-5 โมงตอน
4-5 โมง แต่อย่าลืมนะ ตะเว็นอยู่ที่ใด ตะเว็น 4-5 โมงอะนะ บ่แม่นได้ตะเว็นตกดิน
อันเอาประมาณบ่าย ประมาณบ่าย 3 ได้อยู่บ่
ได้ ได้ ได้
ประมาณบ่าย 3 บ่าย 3 บ่าย 4 บ่าย 5 ก็ได้เนาะ
บ่าย 5 มันก็
บ่าย 5
คำพูดเลยงมหมูบ่ไหวดอก
5 ทุ่มยังว่านก็ได้
คันบ่าย 5 นี่มันกำลังบรรยากาศสลัวนะ ไปสองคนนะ
5 ทุ่มก็ได้
เออ บ่ได้หัดหว่านกล้าเลยนะ
โอ้ย
ขอย่านนั่น ขอย่าน
เอ้า
ไปหว่านซอยนี่นะ
บ่เป็นหยังมาดาม มาดามบ่ไป บ่เป็นหยัง หว่านเอาเองดอก
ไปคือเก่า
มาดามมันจะได้ไปคือเก่า
ไปคือเก่า
จะได้ละบัดนี้
สร้างว่า
ก็ได้ ก็ได้ มันก็ว่า
ควร
ไปก็ได้ มันก็ได้ ไปก็ได้ บ่ไปก็ได้
แต่ว่าอันเบิ่งแล้วสิเจ้าบ่มีโอกาสได้อยู่กันสองคนดอก คันหว่านกล้าก็คือสิมีก้างขวางคอไปอยู่ดอก
ไป
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
อยู่สองคนเราบ่ไปใกล้ดอก
นั่นน่ะ ไปแน่นะ
ไป
เออ ไปโลดก็ได้ดอกนะ
เนาะ อีกข้านลงมาแล้ว
อยู่สองก็สองแล้ว
เออ
ก็เนาะ ตาศักดิ์เนาะ เดี๋ยวไปช่วยนะคะ
นั่นน่ะ
ช่วย
เออ ไป
จะบอกเลยว่าตอนแรกเท่งกัน
หว่านกล้า
แบบว่าเบิดเลยกล้าครับ ว่าตอนแรกครับ ฝนตกแฮงมันสิท่วมเบิดเลยเด้
เออ
แต่ว่าคันมีน้ำบ่เป็นหยัง คันมีน้ำ คันมีน้ำขังไว้
อ๋อ บ่
ฮะ
จ้างเขาสูบน้ำ
จ้างผู้ใหญ่ธาตุได้ 200
นั่นแหละ มันจะฝนตกทุกปี
ไม่เอาว่า
วิเอาบ่ได้
เอา ก็เบื้องต้นนะทุกท่าน
สูบน้ำเข้าแล้วมันสิบ่แห้งบ่บัดนี้
ตอนแรกๆ เลยนะ
บ่ได้ดอก เพราะว่ามันดินเปียกแล้วอะนะ
อันตอนแรกๆ เลยที่ถามกันเมื่อวานก่อนน่ะ ตาศักดิ์อ่ะ แกไม่มา เพราะว่าแกติดธุระ แกหว่านกล้า แกจะไม่มาเลยนะตอนแรกนะ ไป
เขาก็มาดราม่ามาเว้ย
ไม่
เดี๋ยวกับที่แรกว่าสิบ่มา
มันเป็นจังซี่เด้มาดามเมื่อกี้นี่นะ อัน
ข้าวบ่พร้าวแล้วปั้นเข้า
มันเป็นจังซี่เด้ บอกว่ามาดามมานี่แล้วได้วะ เพิ่นกินข้าวอยู่ตอนที่โทรไปนะ บอกว่ามาดามอยู่นี่แล้วได้วะ
แล้วอยู่ตารางแล้วกำลังสิไป กำลังสิขึ้นรถได้ตอนนั้นน่ะ
เอาสรุปจะได้นี่
เล่นกันนะ กินข้าวเพิ่นเล่นกันนะเด้อ
สรุปเพิ่นกินอิ่มแล้วหรือว่าเพิ่นบ่อิ่มนะ
เห็นบ่
ว่ามาหามาดาม
เว้าความจริงแน่ เว้ากันจะไปเว้าหลายความมันบ่จริง
ไอ้แจ๊คเลยนะว่าความจริงแน่
เอาสรุป สรุปผู้ใดตั๋ว ตาเป็ดตั๋วหรือว่าตาศักดิ์ตั๋ว
กำลังสิขึ้นรถแล้ว อิ่มแล้วจาก
อิ่มแล้วบ่ หรือว่าฮู้แล้วว่ามาดาม
แล้ว
นี่ก็ได้โทรไปหั่น
ผู้ใดสั่งนายโทรไป ผู้ใดกำลังสิขึ้นรถนี่
ยัดใส่เลย ข้าวป้านน้ำคันอันขี่เบาะรถมาเลยบ่
บ่แล้ว
กินกาแฟนะ
<laughs>
ดูลูกเข้าบ้านแล้วหนู
เออ
เนาะ
มาแล้ว
เรามาฮอดนี่แล้วเอาจนแล้วมันบ่อาย
เพื่อเพิ่น
เอาจนแล้วแหม
เออเอา
แล้ว
คันบ่แล้วคันเหลือหน่อยบ่หลายก็ไปก่อนก็ได้ครับมัน
แม่นแม่นแม่นค่ะ
ตอนแรกผมบอกว่าคันมัน เล็กนะลงบ่แล้วกับตอนบ่ายเจ้าก็ไปเฮ็ดเวียกของเจ้าสาบ่ได้มีปัญหา
เนาะ
คันมันเหลือ
แต่ว่ามาดามอยู่นี่เพิ่นว่าคอยบอกว่าแต่ว่ามาดามเพิ่นอยู่นี่หมดมื้อวะกระแสนก็อยู่ฮอดแรงเพิ่นละเอาจนแล้ววะ นั่นน่ะ
สั่งในเพิ่มเติมเนี่ยครับมาดาม
เอาเจ้าเป็นคนเว้าได้ว่าหาได้แม่นบ่ เพิ่นเว้าแม่นบ่ว่าหั่นเพิ่นว่าอยู่ฮอดแรงเพิ่นละจนแล้วเพิ่นล่ะ แล้วตอนแรกเพิ่นว่าสิไปช่วงบ่ายเพิ่นเว้าตอนแรกนะ แล้วอันบอกว่ามาดามอยู่นี่มืดๆเดี๋ยวเพิ่นก็บอกเออเอาจนแล้วเพิ่นละ เออแล้วตอนใดก็ตอนนั้น
กำลังใจดี
จักวันใดอยู่ตอนนี้
บ่ค่ำบ่ได้อะหน้าแบบว่า
จาดีใจแต่นายเว้าแม่นบ่
แม่นแม่
แน่แม่
เออ
สุดท้าย
เอา
ไป ถือใจ
ตอน
ถือใจเลยเนี่ย
ตอน
ปฏิเสธตั้งนานหนูบอกว่าอะไรนะ
เป็นได้กำลังใจ
จาดีใจที่ช่างนายพูดความจริงใช่ไหม จริง
จริงแน่เท็จแน่
เออยันน่ะ
วนกันไป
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 เอาโอเค พี่น้องเอ้ยเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ เออในบั้นปลาย
ทีมงาน ทีมงาน
เป็นความสุขของผู้เฒ่า
ทีมงาน
ฝากไว้ตัวนี้ สวัสดีครับ